สิงคโปร์เป็นเกาะร้างนะ สิงคโปร์สู้ประเทศไทยไม่ได้เลยนะ ประเทศเราเนี่ยอุดมสมบูรณ์ ในน้ำมีปลาในนามีข้าว ลงไปทางใต้มีทะเลมีชายหาดที่สวยงาม อ่าวไทย อันดามัน ปลาอุดมสมบูรณ์ บนเขามีต้นไม้ สัตว์ป่าอุดมสมบูรณ์ ที่ราบลุ่มภาคกลาง แม้แต่ภาคอีสาน ข้าวอุดมสมบูรณ์ อีสานแม้แต่ขนาดนั้นน้ำน้อย แต่ก็มีข้าวที่ดีที่สุดในโลกคือข้าวหอมมะลิ เมืองไทยอ่ะเขาให้มาครบทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว แต่เราโชคร้ายเราได้นักการเมืองเฮงซวยเองทรัพยากรธรรมชาติหรือพระเจ้าให้กับประเทศไทยเรามานั้นน่ะมันมีความอุดมสมบูรณ์อยู่ในตัวเรียบร้อยแล้ว ขณะมันโกงจะตายห่าเลยเห็นไหมโกงมันมาต่อเนื่องตั้งแต่สองสี่เจ็ดห้าเนี่ยเรายังไม่อดอยากเห็นไหมเรายังมีกินใช่ไหมถ้ามึงไม่โกงดูที่คนไทยรวยติดอันดับโลกเลยฮะ